ตื่นกี่โมงนะ
ตีสี่
โอ้โห ตื่นตีสี่เลยเหรอ ตื่นเช้าจัง แล้วใครพาหนูไปเข้าห้องน้ำอ่ะ
เขาไม่โทรให้
อ๋อ เขามีโทรให้
ก็ไล่น้ำเกลือแล้ว
อ๋อ ใส่ใส่น้ำเกลือแล้ว ว้าวหาวคำใหญ่แท้ เดี๋ยวพ่อจ๋าอาบน้ำอยู่นะ พ่อจ๋าอาบน้ำแล้วพ่อจ๋าก็จะพาแม่ไป ยิ้มหวานดิ <laughs> หนูใส่เอฟเฟกต์อันนี้มันไม่เห็นหนูยิ้มหวานอะ <laughs>
เมื่อคืนน้องนาคินนอนอยู่ที่โรงพยาบาลคนเดียวนะคะ เพราะว่าสถานการณ์โควิดค่ะ ที่โรงพยาบาลไม่ให้เฝ้าไข้นะคะ แม่นกโทรหาน้องเมื่อคืนนี้ก็งอแงบ้างนะคะ บอกว่านอนไม่หลับ อยากให้แม่ไปหาตีสองน้องก็โทรมาค่ะ วันนี้แม่นกตื่นแต่เช้านะคะ น้องนาคินโทรหาแม่นก หกโมงกว่าๆนะคะ น้องบอกว่าน้องตื่นนานแล้ว แล้วก็ถามว่าแม่จะมาเมื่อไหร่ แม่ก็บอกว่าแม่กำลังออกไป แม่ก็ออกมารอแท็กซี่นะคะ แล้วก็มาหาน้องที่โรงพยาบาลค่ะ คุณหมอให้งดน้ำงดอาหารตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะคะ น้องก็บ่นว่าหิวข้าวค่ะ แม่ก็บอกน้องเป็นกำลังใจให้น้อง น้องบอกว่าทานไม่ได้นะ กินไม่ได้นะ เพราะว่าคุณหมอจะผ่าตัดค่ะ ตอนนี้ก็มาถึงตึกที่น้องพักแล้วนะคะ มาถึงชั้นที่พี่นาคินพักแล้วนะคะ แต่ว่าพ่อกับแม่เข้าไปไม่ได้นะคะ ต้องได้รับอนุญาตเท่านั้นค่ะ พ่อจักรก็พาแม่นกเดินมาที่ตลาดนะคะ โรงพยาบาลศิริราชเนี่ยของกินเยอะมากเลยค่ะ พ่อจักรบอกว่าต้องไปซื้อพวงมาลัยนะคะ เพื่อมาไหว้ขอพรก่อนค่ะ เวลาที่พี่นาคินมารักษาตัวที่โรงพยาบาลศิริราชนะคะ พ่อจักรกับแม่นกก็จะพาพี่นาคินมาไหว้ สมเด็จพระหิตราธิเบศร อดุลยเดชวิกรม พระบรมราชชนกค่ะ ท่านเป็นผู้ก่อตั้งโรงพยาบาลศิริราชขึ้นมานะคะ วันนี้พ่อจักรกับแม่นกก็นำพวงมาลัยมากราบไหว้ขอพรท่านนะคะ ขอให้พี่นาคินผ่าตัดปลอดภัยค่ะ คุณพระคุณเจ้าคุ้มครองนะคะ พ่อจักรกับแม่นกต้องขอขอบคุณพี่ๆแฟนเพจพี่นาคินกับน้องภูมินนะคะ ขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ขอบคุณแฟนตัวยง ขอบคุณทุกท่านเลยค่ะ ที่อวยพรขอให้น้องผ่าตัดปลอดภัยนะคะ พี่นาคินเป็นโรคหัวใจสลับห้องหัวใจรั่วแล้วก็เส้นเลือดไปเลี้ยงที่ปอดตีบนะคะ คุณแม่ทราบตั้งแต่น้องอยู่ในครรภ์แล้วนะคะ คุณหมอบอกว่าหัวใจน้องผิดปกติค่ะ แต่คุณแม่ก็เลือกที่จะเก็บน้องคลอดออกมาเพื่อรักษานะคะ หลังจากที่พ่อจักรกับแม่นกกราบไหว้ขอพรเสร็จแล้วนะคะ พ่อจักรกับแม่นกก็จะขึ้นไปหาพี่นาคินที่ตึกค่ะ เพื่อจะรอไปส่งพี่นาคินเข้าห้องผ่าตัดนะคะ คุณหมออนุญาตให้แม่นกเข้าไปส่งพี่นาคินในห้องผ่าตัดได้นะคะ เข้าไปอยู่เป็นเพื่อนได้ค่ะ จนกว่าน้องจะหลับนะคะ เพราะคุณหมอจะให้น้องดมยาสลบค่ะ ก่อนที่น้องจะหลับน้องร้องไห้หนักมากเลยค่ะ แล้วแม่นกก็ร้องไห้ตามค่ะ พี่พยาบาลเดินมาลูบหลังแม่เบาๆแล้วบอกว่าไม่เป็นไรนะคะคุณแม่